สวัสดีครับ อยู่กับ Pohtrit Channel ครับ มาเจอกันอีกแล้ว แล้วก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องของกล้องฟิล์มอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องฟิล์มไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า แล้วคุณเลือกซื้อจากแพลตฟอร์มออนไลน์ คุณมีโอกาสที่จะโดนโกงครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเขาโกงยังไง เขาเลือกเหยื่อยังไง แล้วทำยังไงให้คุณไม่โดนโกงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องออกตัวก่อนว่าวันนี้จะพูดถึงแพลตฟอร์มที่คุณซื้อจากคนในประเทศเท่านั้นนะครับการซื้อจากคนในประเทศเนี่ยมันก็มีหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram เว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆ ก็แล้วแต่ว่าคุณถนัดแบบไหน แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากล้องเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มี mechanic ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณซื้อโดยที่ไม่เคยเจอเจ้าของนะครับแล้วก็ไม่เคยจับไม่เคยเล่นอะไรมันเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะมีบางอย่างเสียข้างในก็ได้ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากๆ ต้องเข้าใจจุดนี้ไว้ก่อนนะฮะ แต่ก็มีหลายคนครับที่ยังตัดสินใจซื้อจากแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ เพราะว่ามันทำให้เราได้เจอกับผู้ขายแบบที่เป็นคนใช้จริงๆ แล้วก็ได้ราคาที่ดีกว่าซื้อหน้าร้านนะครับ งั้นเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะครับว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหรือเปล่านะฮะปอเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมี Facebook เป็นของตัวเอง แล้วก็ Facebook เนี่ยเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มหลักที่หลายๆ คนใช้ในการซื้อกล้องนะครับ เพราะนั้นปอจะยก Facebook เป็นหลักในการพูดถึงในคลิปนี้แล้วกันนะครับแน่นอนว่าใน Facebook เนี่ยมันจะมี Fanpage แล้วก็มีกลุ่มเฉพาะนะครับสำหรับการซื้อขายเยอะแยะทีเดียวนะครับโดยเฉพาะกล้องหรือว่ากล้องฟิล์มนะครับก็ปออยู่ในเพจหนึ่งอยู่ในกลุ่มหนึ่งที่มีคนเยอะมากๆเป็นแสนคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในนั้นเนี่ยมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาด้วยนะครับยิ่งกลุ่มนั้นเนี่ยมีคนเยอะเท่าไหร่มิจฉาชีพเนี่ยเขาก็จะแฝงตัวเข้ามาเพราะเขาเชื่อว่ามีเหยื่อในนั้นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหูฟังกลุ่มโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งกลุ่มกล้องแบบนี้นะครับถ้าเกิดมีคนเยอะๆเนี่ยเขาก็แฝงตัวเข้ามาได้นะครับแล้วก็มาหลอกขายคนในกลุ่มนั่นเองนะฮะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าปอเนี่ยก็เจอเพื่อนแล้วก็มิตรภาพดีๆในกลุ่มเยอะเช่นเดียวกันเพราะว่าเราได้เจอกับคนที่เขาชอบในสิ่งคล้ายๆกันนะครับเล่นในสิ่งเหมือนๆกันแล้วก็เทรดกันแลกเปลี่ยนซื้อขายซึ่งกันและกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยมาลองวิเคราะห์ดูว่าถ้าคุณเป็นคนเล่นกล้องฟิล์มเนี่ยนะครับคุณจะโดนหลอกหรือเปล่านะครับ range ราคาที่มิจฉาชีพเนี่ยมักจะใช้ในการหลอกขายนะครับก็คือ 1,000 ถึง 5,000 บาท เพราะว่าเป็น range ราคาที่คุณจ่ายได้ง่ายๆนั่นเองนะครับโอนง่ายซื้อง่ายขายง่ายนะครับแล้วเขาจะแอบ dump ราคาลงมานิดนึงเช่นกล้องตัวนี้เนี่ยราคาในตลาดอยู่ที่ 3,000 เขาก็จะขายประมาณ 1,900 บาทอะไรแบบนี้เพื่อให้คุณโอนเร็วขึ้นหรือว่าตัดสินใจที่จะซื้อเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ การโกงจริงๆก็มีหลายรูปแบบไม่ใช่แค่ว่าโอนไปแล้วไม่ส่งของให้หายไปเลยนะฮะแต่ว่าการส่งของมาแล้วไม่ตรงปกเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับปอโดนมาทุกรูปแบบแล้วครับ <laughs> เจ็บปวดทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกล้องที่ราคาเกินกว่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่โดนโกงนะแต่ว่ากล้องที่แบบราคาหมื่นอัพเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคนที่จะซื้อเนี่ยก็จะต้องรู้จักแบบจริงๆนะฮะคงไม่มีใครมาแบบซื้อเล่นๆหรือว่าตัดสินใจซื้อง่ายๆมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้เลือกกล้องกลุ่มที่ราคาสูงมากในการหลอกคนนั่นเองครับเข้าประเด็นเลยดีกว่านะครับวิธีการแก้ไขที่ง่ายและได้ผล 100% ที่สุดเลยนะครับก็คือการซื้อกับหน้าร้าน ที่มีร้านอยู่จริงนะครับขายแบบจริงจังคุณอาจจะซื้อในราคาที่สูงกว่าหน่อยแต่ได้บริการที่ดีกว่าได้ service ที่ดีกว่าแล้วก็ความน่าเชื่อถือต่างๆเนี่ยมีมากกว่าด้วยนะครับรับรองว่าได้ของดีแน่นอนแต่ว่าออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับวิธีที่ดีรองลงมาจากการซื้อจากหน้าร้านและยังได้ราคาที่ดีอยู่ก็คือการนัดรับครับ การนัดรับนะครับก็เป็นอะไรที่สามารถแก้ปัญหาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะได้เจอกับคนขายจริงๆแล้วก็ได้ลองเล่นลองจับดูว่ามันมีปัญหาอะไรตรงไหนถ้ารับได้ก็ซื้อรับไม่ได้ก็ไม่ซื้อนะครับซึ่งตรงนี้ดีกว่ามากๆแล้วก็แก้ปัญหาได้เยอะเลยแต่ว่าสิ่งสำคัญของการนัดรับเนี่ยคุณก็ต้องศึกษาวิธีการตรวจเช็คกล้องด้วยไม่ใช่ว่าไปแล้วไม่รู้อะไรเลยใส่ถ่านตรงไหนครับพี่มันเลนส์มันเป็นยังไงครับมันรีไวล์ตรงไหนฮะอะไรแบบนี้คือคร่าวๆเนี่ยการทำงานควรจะเช็คไปก่อนแล้วก็พอไปถึงหน้างานเนี่ยเราก็สามารถแบบเช็คได้เลยนะครับพกฟิล์มไปด้วยพกฟิล์ม test ไปด้วยเพื่อที่จะได้ลองกล้องอะไรแบบนี้มันก็ทำให้สะดวกมากขึ้นนะครับทีนี้ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเช่นคุณอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่สามารถที่ไปเจอเจ้าของกล้องได้นัดรับก็ไม่ได้ไปหน้าร้านก็ไม่มีนะฮะก็ต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณจะต้องเช็คกับคนขายเนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยก็คือโปรไฟล์ของคนขายนั่นเองครับลองดูว่าหน้าตาของ Facebook หรือว่า Account ของเขาไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือแม้กระทั่งในเว็บไซต์เนี่ยมันได้รับการ Verify จริงหรือเปล่ามันมีตัวตนจริงหรือเปล่ามันเป็นร่างอวตารของใครหรือเปล่านะครับเพราะหลายครั้งที่โดนหลอกเนี่ยก็โดนหลอกจากไอ้เจ้า Face Avatar หรือว่าเจ้า Account Avatar พวกนี้นะครับคือใช้รูปคนอื่นบ้างนะครับไม่มีตัวตนจริงบ้างหรือแม้กระทั่งมีตัวตนจริงแต่จงใจมาหลอกอันนี้ก็มีนะคือเราต้องดู character เขาด้วยนะฮะก็ต้องดูหน้าตาการแต่งตัวว่าบางคนเนี่ยดูทรงแล้วแบบไม่น่าจะเล่นกล้องฟิล์มเลยอ่ะแต่มีกล้องฟิล์มขายเราทุกรุ่นเลยอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสงสัยนะครับมิจฉาชีพเนี่ยไม่ว่าเราจะอยากได้รุ่นไหนนะเขามีขายทุกรุ่นไม่รู้ไปหามาจากไหนหลังจากเช็คประวัติแล้วนะครับเราก็มาดูกันว่าในรายละเอียดของของที่เราจะได้เนี่ยมีอะไรนะครับให้ขอวิดีโอด้วยนะครับนอกจากรูปมุมต่างๆรูปเลนส์ข้างนอกข้างในนะครับด้านล่างด้านหลังฝาหน้าฝาหลังเป็นยังไงก็ให้ขอวิดีโอด้วยเพราะวิดีโอเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นการทำงานแบบโดยละเอียดนะครับว่ามันทำงานปกติหรือเปล่าแต่ต้องบอกเลยนะฮะว่ามิจฉาชีพบางคนมีวิดีโอด้วยซึ่งอันเนี้ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับมันถึงขั้นมีวิดีโอแล้วอะเพราะฉะนั้นนะครับนอกจากจะขอรูปขอวิดีโอแล้วเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ยแสดงตัวตนหรือ identity ของเขาเนี่ยในวิดีโอหรือรูปด้วยนะครับเช่นมีบัตรประชาชนวางอยู่ข้างกล้องอยู่ในวิดีโอหรือว่าในรูปนะครับถ่ายให้เห็นชัดเจนว่าชื่ออะไรเลขบัตรประชาชนอะไรยังไงนะครับ เพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของและถือกล้องตัวนั้นจริงๆนะฮะ เพราะหลายครั้งครับมิจฉาชีพเนี่ยเขาไม่ได้มีกล้องอยู่กับตัวหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้รูปจากคนอื่น หรือแม้กระทั่งเอาของจากคนอื่นเนี่ยมาหลอกคุณ สุดท้ายถ้าเกิดว่าตกลงกันได้เรียบร้อยนะครับ ให้กำหนดวันส่งให้ชัดเจน เวลาส่งที่แน่นอนนะครับ เพื่อที่จะเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเลยเวลาหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย เราจะได้รู้ตัวแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะมิจฉาชีพเนี่ยมักจะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ เวลาคุณถามว่าส่งหรือยัง เขาก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้ เดี๋ยวส่งให้เย็นนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกที 3 วันคุณโดนโกงไปแล้วครับ แล้วมันยากมากถ้าเกิดว่าคุณโดนโกงไปแล้ว แล้วจะไปทวงคืนนะครับ เพราะว่าคดีแบบนี้ตำรวจเขาไม่ค่อยตาม เพราะว่า บางทีเนี่ยเงินมันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ไปขึ้นศาลไปหาตัวค่ารถอะไรก็ไม่คุ้มที่จะไปตาม เพราะนั้นเนี่ยมิจฉาชีพมันก็จะได้ใจนะครับ ช้ำใจมากๆนะฮะ ก็คำแรกที่ไปเจอคุณตำรวจนะครับ คุณตำรวจบอกว่าทำใจเถอะน้องนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่ามันผ่านไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มาเตือนกันนะฮะ จะได้ไม่ต้องเจ็บใจแบบปอนะครับ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่จะฝากเอาไว้นะฮะ สำหรับโจรทุกคนนะครับ ทำมาหากินไม่เป็นเหรอวะ เอาเงินคนอื่นเหี้ยเงินมันหามายากนะเว้ย ไอ้เหี้ยคุยอย่าให้กูเจอ ขอให้ทุกคน enjoy กับการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีในการโดนโกงจากการซื้อกล้องฟิล์มในอินเทอร์เน็ตนะครับ มีความสุขกับการถ่ายรูปมากๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย